จากกรณีโลกโซเชียลแชร์คลิปภาพเหตุการณ์ที่ชายหนุ่มคนหนึ่งขับรถกระบะพุ่งชนรถเบนซ์ก่อนที่จะใช้ท่อนเหล็กยาวๆทุบรถคู่กรณีเหตุเกิดช่วงเย็นวันที่ 19 กันยายน 2562 ที่ผ่านมาที่บริเวณหน้าศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาคืบหน้าล่าสุด 27 กันยายน 2562 นายนราธิปคนขับรถกระบะเชฟโรเลตที่ก่อเหตุก็เดินทางเข้ามอบตัวกับทางตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบางนาแล้วหลังจากที่หนีไปกบดานอยู่ที่บ้านในจังหวัดมหาสารคามจนถูกตำรวจออกหมายเรียกมาให้ปากคำนายนราธิปยอมรับว่าก่อเหตุจริงแต่อ้างว่าทำไปเพราะความโมโหเนื่องจากในวันเกิดเหตุตนเองขับรถมาทางตรงเลนซ้ายจู่ๆรถเบนซ์คันดังกล่าวของคู่กรณีก็ขับเบียดแซงเข้ามาและเปิดกระจกต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายโดยคนขับรถเป็นเพียงเด็กผู้หญิงใส่ชุดนักเรียนอายุไม่เกิน 15 ปีซึ่งขณะนั้นตนเองก็มีภาวะเครียดจากปัญหารุมเร้าหลายอย่างหลายประการเพิ่งตกงานมาหมาดๆถูกจับคดีละเมิดสิทธิ์ทำให้บันดาลโทสะคว้าท่อนเหล็กยาวๆที่ซื้อมาไว้แต่งรถไปทุบรถคู่กรณีรอบคันก่อนที่จะขับรถหลบหนีกลับบ้านที่มหาสารคามนอกจากนี้นายนราธิปยังระบุอีกด้วยว่ากังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะตนเองอ่านข่าวในโซเชียลพบว่ามีการเปลี่ยนตัวคนขับจากเด็กผู้หญิงที่ตนเองเห็นเป็นชายอายุ 50 ปีซึ่งในวันเกิดเหตุยืนยันว่าเห็นเด็กผู้หญิงขับรถมาคนเดียวส่วนกระแสข่าวที่ออกมาว่าตนเองใส่เสื้อที่มีตราราชการนั้นเพราะตนเองเคยเป็นทหารแต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นแล้วเบื้องต้นพนักงานสอบสวนเตรียมแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์ส่วนประเด็นที่ว่ามีการเปลี่ยนตัวคนขับรถเบนซ์ก็จะต้องรอสอบปากคำนายนราธิปและคู่กรณีอย่างละเอียดอีกครั้ง
วันนั้นผมอยู่เลนซ้ายสุดครับ
ค่ะ
ผมอยู่เลนซ้ายสุด ทีนี้ผมก็เข้าแถวตามระเบียบครับเพราะว่าผมเป็นทหารผมต้องเข้าแถวอยู่แล้ว
อือฮึ อืม
รถเบนซ์วิ่งมาจากขวาสุดครับ มาเสียบหน้ารถผม ผมก็เลย ลดกระจกดูเขาก็ลดกระจกมาเหมือนกันเขาบีบแตรแล้วก็เปิดไฟสูงใส่ครับแล้วก็ตะโกนคำหยาบ
อา
แค่นี้มึงเห็นไหมกูขับรถอะไรมึงไม่ให้กูเข้าเหรอแค่นี้ เป็นเด็กผู้หญิงครับใส่ชุดนักเรียน น่าจะ
อายุประมาณเท่าไรคะ
อายุประมาณ14-15 ปีครับ
อืม
ครับ
คือแน่ใจว่า เป็นเด็กนักเรียนที่แบบว่าไม่น่าจะมีใบขับขี่รถยนต์แน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ เห็นหน้าชัดครับ
ค่ะแล้วไงต่อคะ
ทีนี้ผมก็ ตอนนั้นก็มีเรื่องเครียดเยอะครับ ทั้งโดนไล่ออกจากงานบ้าง
ค่ะ
โดนเขาโกงบ้าง โดนจับลิขสิทธิ์บ้างครับ
ค่ะ
ผมก็เลยว่าจะกลับไปอยู่บ้าน
หลังจากที่เขาด่าเราเนี่ยเราทำยังไงต่อตอนนั้นเราโมโหหรือว่ายังไงบ้างคะ
ก็สัญชาตญาณของทหารครับ
ค่ะ
เมื่อโดนลุกลานก็ต้องป้องกันตัวเอง
ด้วยการ
ด้วยการ ก็วิธีของทหารครับ
ยังไงคะ ตอนนั้นเราทำอะไร
ก็ ถ้าโดนหยามเกียรติก็ต้องฆ่าทิ้งครับ แต่ว่าผมไม่ฆ่าหรอกผมก็ใจบุญสุนทานอยู่ธรรมะธรรมโมอยู่ครับ
เออ
ผมว่าจะเอาของไปบริจาคช่วยเขาเนี่ย
คือเราไปหยิบเหล็กเนี่ยมาจากไหน
เหล็กคือผมซื้อมาว่าจะเอามาติดไอ้ ราวรถแหละครับ
แล้วที่เราเอาเหล็กไปฟาดรถเขาเนี่ยตอนนั้นเราคิดอะไรอ่ะ
ก็โมโหครับโดนด่าโดนเด็กด่าครับเด็กยังไม่ฟันน้ำนมยังไม่ร่วงเลย
ก็เลยเอาเหล็กไปฟาดรถเขา
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเขาไหม
ไม่ครับถ้าทำร้ายผมลากคอออกมากับนายแล้ว